สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับกลับมารายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มามืดเลยนะครับ มามืดเลย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยสิบ นะครับ อี พี ที่สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมีดสามเล่มนะครับ ด้ามแกะสองเล่ม ด้ามงาฝักไม้หนึ่งเล่ม เอ้ย ด้ามงาฝักไม้มีสองเล่ม ด้ามงาฝักงามีหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มี <coughs> สะโพนหลวงพ่อวัดโบสถ์นะครับ หนึ่ง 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 หนึ่งกรองนะฮะ หนึ่งกรอง แล้วก็ แล้วก็เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่บุญเนื้อเงิน เหรียญพุทธทวดเนื้อเงินนะครับ พระเครื่อง พระเครื่องมีมาวันนี้เยอะมากนะ เยอะมากนะครับ มีทั้งสายใต้สายชลบุรีนะครับ เยอะนะครับ วันนี้มีพระเครื่องหลายรายการเลยนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสาม นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับ ยินดีให้บริการพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มามืดเลยนะครับ มามืดเลยจะสองทุ่มแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามีพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่นอนมั่ง ก็เหมือนว่าเปลี่ยนเวลาลงนะครับ วันนี้ พอดีวันนี้ยุ่งๆด้วยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาลง พอมีเวลาช่วงนี้ก็เลยว่างๆนะครับ มานั่งลงให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับกฎกติกาของช่องให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ อ่า วันนี้แบ่งปันทุกรายการนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่พวกพี่พี่ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบชิ้นไหนต่อรองได้ต่อรองมาเลยนะครับ ผมแบ่งได้ผมแบ่งให้ ฝนตกด้วยเมื่อช่วงเย็นตกหนักมากนะครับ เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ เลยไม่ได้เอามาลงให้ เพราะว่าอัดคลิปเสียงดังมาก ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นตกบ้างไหมนะครับ วันนี้ก็เลยช้าเลยนะครับ ก็วันนี้มีมีดเป็นมีดด้ามแกะนะครับ ปีนักษัตริย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามงาฝักไม้หนึ่งเล่ม แล้วก็เป็นด้ามแกะท้าวเวสกับฤาษีเดินดง ด้ามงาฝักไม้หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เป็นด้ามงาฝักงาหนึ่งเล่ม พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ วันนี้ผมแบ่งให้ทุกเล่มเลย วันนี้แบ่งให้นะครับ อ่า เล่มแรกนะ ยาวสิบนิ้ว มีดใบห้านิ้วนะครับ เล่มที่สองมีดยาวห้านิ้วครึ่ง ใบสองนิ้วครึ่งนะครับ เล่มที่สามมีดเจ็ด เอ้ย มีดแปดนิ้ว ใบ ใบสี่นิ้วนะครับ อ่า สวยๆนะ สวยๆทุกรายการเลย ไม่รบกวนเวลามาก วันนี้มาไวเลย แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์ให้ไวๆเลยนะครับ เพราะว่ายามค่ำคืนนะ นี่เล่มแรกนะครับ เป็นมีดด้ามแกะนะ นี่ ด้ามแกะ ปีนักษัตริย์ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับด้ามแกะปีนักษัตริย์ด้ามงานะ ด้ามงาแกะปีนักษัตริย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ เป็นมีดด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับนี่ ตอกลายหน้าเกี้ยวหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพวันนี้แบ่งปันให้นะเอาไม่ถึงหมื่นเล่มเนี้ย หลักพันนะครับพันปลายๆแบ่งปันนะครับเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นด้ามงาฝักงาแหมแปะตังลายเงินยุคต้น มีดไซส์กระเทยนะครับมีดไซส์กระเทย นี่เล่มนี้ก็สวย นะ นี่ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับนี่ ตอกลายเสมาเต็มใบสวยๆเลยนะพี่ พี เอฟ ซี นี่ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะเป็นด้ามงาฝักงานะครับ เป็นมีดด้ามงาฝักงาสวยๆเลยนะครับนี่ ด้ามงาฝักงาแหมแปะตังลายเงินยุคต้นนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วันนี้มีมีดหลวงพ่อเดิมสามเล่มเลยนะครับนี่ ส่วนเล่มนี้ วันนี้ไล่มีดก่อนเลย ด้ามงาฝักไม้แหมแปะตังยุคต้นเลยนะอันนี้ตอกใบจากนารายณ์นะครับ มีดตอกใบจากนารายณ์นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะหลักพันหมดวันนี้ผมแบ่งให้ นะวันนี้ผมแบ่งให้หลักพันหมดทุกเล่มนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบหรือสนใจนะทักมาขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับแบ่งปันให้ทุกรายการนะ สำหรับมีดนะครับส่วนรายการต่อไปเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับนี่ เป็นตะโพนเขา กวางแกะนะฮะพร้อมฐานลูกใหญ่นะอันนี้ลูกใหญ่ นะครับลูกใหญ่ นี่ พร้อมฐานเลยลูกใหญ่ๆนะครับเป็นเขา กวางแกะนะครับ เขากวางแกะตะโพนหลวงพ่อพักนะครับสวยๆเลยนะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะ ทักมาสอบถามผมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ ส่วนอันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมมีสองตัวนี่ สวยกริบนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเสือนั่งนะ ศิลปะไม่ต้องพูดถึงจานเต็มตัวนะครับตัวนี้ สวยๆเลย ราคาแบ่งปันนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะทักมาได้เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะ แล้วก็มีเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินนะครับรุ่นสองนะครับ สวยกริบ เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะพี่ พี เอฟ ซี ผมเปิดราคาไปนะครับต่อรองได้นะครับพี่ พี เอฟ ซี ไหวเท่าไหร่ลองต่อรองมาได้นะเหรียญเดิมๆสวยๆนะครับ นี่แล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่ทวด เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวผมมีเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาเขียวคู่กัน นี่ คู่กัน นะครับ คู่กันผมได้มา สวยๆเลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะ สวยๆเลยเหรียญเนี้ย สวยกริบนะ ผมบอกก่อนนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ อ่า ชุดบนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมก็เอาลงนะแต่มีพี่ เอฟ ซี หลายท่านต่อรองราคากันมาก็แบ่งปันกันไปหลายท่านนะ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมนะขี้ตาสามชายสวยๆเลย นี่แล้วก็เหรียญแมงกะบี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เหรียญแมงกะบี้เหรียญลงถมเนื้อเงินขออภัยด้วยครับเหรียญลงถมเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ สวยๆนะ นี่เคยเมื่อวานนี้ผมเอาลงแล้วนะชุดนี้ นี่เหรียญเสมาทองแดงสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเหรียญเทเหรียญเสมาทองแดงสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สวยกิ๊บนะเหรียญนี้ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบทักมาสอบถามผมได้นะแบ่งปันนะครับหลักพันไม่แพงนะ พระพื้นที่บ้านผมเองนะครับ พี่ พี เอฟ ซี วันนี้มี พี เอฟ ซี ผมเดินทางมาจากต่างจังหวัด พอดีเลยไปสุพรรณเดี๋ยวเขาจะแวะกลับขากลับจะแวะเที่ยวหาอ่า นี่ นี่ อันนี้เหรียญจังหวัดชัยนาทเลยเหรียญหลวงพ่อช้างวัดบรมธาตุนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อช้างวัดบรมธาตุนะครับเหรียญอินทโมลีนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อช้างวัดบรมธาตุพศลึกนะครับนี่สองสี่หกห้าสวยๆเลยนะเหรียญนี้เดิมๆนะครับเหรียญเดิมๆนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับนี่เหรียญปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อทองแดงกระไหลกระไหลเงินนะ เนื้อทองแดงกระไหลเงินมาเป็นเหรียญปิดตานะครับสวยๆเลยนะเหรียญเนี้ย จานเต็มเหรียญเลยนะหลังเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินห่วงเชื่อมนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ สายชลบุรีนะครับ ส่วนนี้นี่ เขาเรียกเหรียญพระพุทธบาทนะครับนี่ เหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายนะฮะ สวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะให้ พี เอฟ ซี เหรียญทองแดงกระไหลทองเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ แบ่งปันได้ทุกรายการนะแบ่งปันได้ทุกรายการ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับราคาจับต้องได้ นะ ราคาจับต้องได้นะครับ ผมแบ่งได้ผมแบ่งให้แน่นอนนี่ ผมได้มา นี่นะครับ ดอนตาลหลังยันนูนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้ยันเล็กนะครับ อันนี้ยันเล็กนะให้พี่ เอฟ ซี นี่ ยันเล็กนะครับดอนตาลยันเล็กนะออกวัดดอนตาลหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับนี่ เขาเรียกดอนตาลหลังยันนูนเล็กนะครับหลวงปู่ศุขปลุกเสกออกวัดดอนตาลนะอันนี้สวยแท้ดูง่ายนะครับพี่พี เอฟ ซี สวยแท้ดูง่ายเลยพระพื้นที่นะครับ นี่ ผมได้มาเรื่อยเลยนะเหรียญอ่าเหรียญหล่อพ่อทาเนี่ยฮะวัดพเนียงแตกนครปฐมพิมพ์เล็บมือรุ่นแรกนะครับ เป็นพระหล่อโบราณพิมพ์ประกบนี่ เป็นพระหล่อโบราณพิมพ์ประกบองค์นี้สวยจริง นะ องค์นี้สวยจริงนะครับ พี เอฟ ซี สวยจริงๆนะ นี่ หล่อรุ่นแรกนะครับพิมพ์ประกบ อ่า ส่วนอันนี้ นี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดบางมอนนะ นี่ พิมพ์เล็ก <coughs> เนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพิมพ์เล็กเนื้อทองผสม สายพระนครศรีอยุธยาไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญหลวงพ่อจันทร์ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์ นะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะวัดบางมอนนะสายวัดบางมอนพิมพ์เล็กนะครับเนื้อทองผสมพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้ พิมพ์ยังคมสวยอยู่นะครับพิมพ์ยังคมสวยอยู่นะ นี่ เมื่อกี้นี่เหรียญหล่ออ่าเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่มาดูอันนี้มั่งนะครับ นี่เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกนะครับนี่บล็อกวัดสวยๆเลยทองแดงกระไหลเงินนะ สองสี่ห้าเก้า เหรียญสวยเดิมเลยนะ ทองแดงกระไหลเงินสวยๆเลยนี่พี่พี เอฟ ซี นี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกนะครับ สวยๆเลยนะแล้วก็มีเหรียญ หลวงปู่ดูวัดสแกเหรียญทองแดงลมดำนะครับนี่ เหรียญปู่ดูวัดสแกทองทองแดงลมดำนะครับเหรียญเศรษฐี เขาเรียกเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่ ปีพศเดียวกันผมเลยนะสองห้าสามหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับสวยๆเลยนะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบทักมาได้นะครับ นี่ สายชลบุรีเยอะเลยนะวันนี้เหรียญ นี่เหรียญพ่อแก้ววัดหนองตำลึงนะครับชลบุรีรุ่นแรก เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะ เหรียญทองแดงกระไหลทอง นิยมนะครับเหรียญนี้ผมบอกก่อนเลย นี่ นิยมสวยๆเลยนะ สวยๆราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้ นะครับส่วนอันนี้เป็นเหรียญแมงกะบี้นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทองแดงกระไหลเงินนะ เหรียญทองแดงกระไหลเงินสวยๆเลยนะพี่พี เอฟ ซี นี่ ราคาจับต้องได้ทุกเหรียญผมบอกก่อน นะผมเหมามาได้ผมแบ่งให้พี่ พี เอฟ ซี ในราคาที่แบ่งปันเลย ชอบองค์ไหนราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับอันนี้เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับสองสี่หกเจ็ด นะเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองเหมือนกันนะครับ นี่ เหรียญทองแดงกระไหลทองหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบทักมาได้นะ ทักมาได้นะครับเมื่อวานนี้ลงไปมีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านนะทักมาแบ่งผมขอแบ่งปันกันเยอะนะครับผมแบ่งให้หลายท่านเลยเมื่อวานนี้นะนี่ส่วนอันนี้เนี่ยสมเด็จวัดเกตนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะเมื่อวานมีพี่ เอฟ ซี หลายท่านอยากได้นะไม่กล้าต่อราคาผมนะครับนี่เขาบอกว่าพระสวยนะครับ เหมาะสมกับราคาแบบนี้ ไม่กล้าต่อกลัวเสียราคาพระนะครับ ผมบอกก่อนนะผมเปิดทางให้แล้วนะพี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ ผมแบ่งได้ถ้าไม่ขาดทุนผมแบ่งให้นะครับ นี่อย่างเหรียญแม่ชีบุญเรือนอย่างเงี้ยเหรียญเนื้อเงินนะครับ นะ เหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะครับนี่ เหรียญแม่ชีบุญเรือนเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะครับพี่พี เอฟ ซี ถามว่า พี่พี เอฟ ซี ลองคิดเอาละกันไปซื้อที่อื่นนะไปบูชาที่อื่นนะผมบอกเลยเหรียญเนี้ยหลายหลายบาท นะหลายบาทนะครับเพราะเฉพาะเหรียญเนื้อเงินเนี่ย เหรียญเนื้อเงินเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆเลยน่าจะหลายตังค์แหละ นะครับแล้วก็กรอบเงินเข้าไปอีกเฉพาะกรอบเงินเนี่ยใบหนึ่งเป็นพันแล้วนะครับกรอบเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างนะครับผมบอกก่อน กรอบเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างนะครับแล้วเหรียญเนื้อเงินถ้าซื้อพุทธคุณพระนะ ผมบอกก่อนเลย ไม่แพงที่ผมนะ หลักพันเนี่ยมันไม่แพงนะพี่ เอฟ ซี เนี่ยอย่างเหรียญเนี่ย เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อเงินลงยาเนี่ยครับ เลี่ยมเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างเฉพาะเหรียญเนี่ย หลายบาทแล้วพี่พี เอฟ ซี กรอบเนี่ยต้องมีพันกว่าบาทเกือบ สองพัน เฉพาะกรอบเงินนะครับผมบอกก่อนเลย แล้วได้เหรียญเนื้อเงินเข้าไปด้วยแถมลงยาเข้าไปอีก พี่ เอฟ ซี ลองคิดนะผมเหมามาได้ในราคาที่แบ่งปันนะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบ ลองต่อรองมานะครับ ราคาหลักพันเนี่ยพันกลางๆอะไรแบบนี้นะครับ พี่ เอฟ ซี ไม่แพงนะ พี่ เอฟ ซี ลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดเราบูชาเป็นพระเครื่องนะครับ นี่ พระรอดลำพูนพระเนื้อดินนี่อย่างกรอบเงินเนี่ย เฉพาะเงินโบราณนะผมบอกก่อนใบเนี้ยต้องมีเกือบ สองพัน นะครับ เนี่ยเฉพาะเงินนะ ผมแกะกรอบเงินไปขายหลายองค์แล้วพระผมบอกก่อนเลยนะครับพี่ เอฟ ซี กรอบตลับเนี่ยผมแกะขายเลยนะถ้าพระมาเลี่ยมมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ยผมแกะขายเลยบางทีถามว่า มันเป็นการที่ผมเหมามาได้ราคาในราคาที่ผม เหมามามันไม่แพงนะฮะ ไม่แพงมากผมก็แกะกรอบขายก่อนเลยแล้วเอาพระมาแบ่งขายให้พวกพี่ๆ เอฟ ซี ที่ชอบบูชานะครับเนี่ยอย่างเนื้อผงนะครับเป็นพระผงสุพรรณยอดโถนะเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดิน นะ นี่ ปิดทองเก่าๆเลี่ยมเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างนะครับกรอบอย่างเดียวเป็นพันแล้วนะ นะครับอย่างเหรียญโสธรเหรียญเนี้ยเหรียญเนื้อเงินนะ เหรียญเนื้อเงิน ลงยาเขียวนะครับเลี่ยมเงินนะครับเฉพาะเหรียญนะถ้าอยู่ในมือ อยู่ในมือคนที่มีชื่อเหรียญนั้นหลายหมื่นอ่ะ อย่างผมเนี่ยผมเหมามา ผมจะไม่คิดเลยว่าต้นทุนผม ยังไงผมไม่มีใครรู้อยู่แล้วต้นทุนผมนะครับผมเหมามาชุดหนึ่งอาจจะสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น มันเป็นต้นทุนของผม ถามว่าผมเหมามาในราคานี้ผมแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่พอมีต้นทุน บูชาที่ผมได้ผมแบ่งให้นะครับนี่อุ้ยยังหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ย นะครับ นี่ สวยๆเลยนะ ผมบอกก่อนว่าเป็นพระบ้านนะครับสวยๆดูง่ายๆนะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะหลักพันหลักพันกลางๆพันต้นๆนะครับต่อรองกันเข้ามาได้นะครับมีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านเคยบูชาที่ผมไปก็รู้นะครับนี่อย่างหลวงพ่อปานนะครับ คูดแบกแท่นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นพระเนื้อดินนะ สองสี่กว่าๆแน่นอนนะครับสวยๆเลยผงอุดอยู่ครบเนื้อดินแน่นๆนะอย่างเงี้ยพี่พี เอฟ ซี หลายท่านรู้นะว่ามัน เอ่อจริงๆเลยพระเขาเล่นกันแพง นะครับผมแบ่งปันให้นะอย่างตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับถากเชือกลายเกลียวเชือกนะ นี่ถากเชือกลายเกลียวเชือก เนี่ยจุ่มรักนะปิดทองแต่สภาพคือผ่านการใช้มา ตะกรุดเนื้อตะกั่วหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนี่ย ดอกหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในมือคนที่มีชื่อหน่อยน่าจะหลายหลายบาทเลยนะครับนี่และตะกรุดแท้ดูง่าย ลอยคล้องมาแอ่นเลยนะนี่ ลอยคล้องมาแบบแอ่นเลย นี่นะครับ ใช้จริงตะกรุดผ่านการใช้งานจริงและเป็นพระเครื่องบ้านๆนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับทักมาสอบถามที่ผมได้เลย ยินดีแบ่งปันให้ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วสามช่องทางนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ พี เอฟ ซี ทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆนะครับชาว YouTube ท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจไว้นะครับเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ